สวัสดีครับแชร์มุมมองการเทรดนะครับในช่วงดึกนะครับตอนนี้ 4 ทุ่มนะครับ1นาทีนะฮะสำหรับกรอบนะครับแล้วก็แผนในการเทรดวันนี้นะครับก็เราวางแผนการเทรดนะย่อ buy นะครับนะย่อ buy นะครับตอนนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีไม้นะครับตอนนี้ก็สามารถเข้า follow buy ได้นะครับซึ่งกรอบในการ take กำไรของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่โซน1785นะครับกรอบแรกนะครับกรอบที่2อยู่ที่ 1,795 นะครับก็จะเป็นกรอบแล้วก็เป็นนะฮะแนวในการวางแผนทำกำไรนะครับในฝั่งของตัวดอลลาร์ในช่วงดึกตอนนี้นะครับดอลลาร์ยังคง sideway นะครับตามกรอบนะฮะแต่ว่ากรอบของเขานะครับแนวโน้มหลักตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงของการ break out pullback เพื่อปรับตัวลงต่อนะครับตอนนี้นะฮะ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับก็พันธบัตรเนี่ย break out แนวรับนะครับที่ 3.658% นะครับปรับตัวลงมาแล้วนะครับแนวโน้มหลักยังคงเป็น downtrend นะครับพันธบัตรแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยยังคงเป็น downtrend อยู่หากมองในมุมของตัวปัจจัยกราฟเทคนิคนะครับในกรอบ time frame day นะครับส่วนทองคำนะครับตอนนี้ย่อตัวลงมา 1,773 นะครับ US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็วางแผน follow buy ตามกรอบนะครับ 1775 1770 นะครับแล้วก็วางแผน take กำไรตามกรอบแนวโน้มหลักของเขานะครับเบื้องต้นทองคำในกรอบ day หรือว่ากรอบ 4 ชั่วโมงเนี่ย นะครับอย่างเช่นกรอบ day ตอนนี้นะครับผมกราฟทองคำนะฮะอยู่ในแนวโน้มนะครับที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับหรือว่า up trend นะครับตอนนี้ย่อตัว test นะครับแนว demand zone นะครับนะซึ่งนะครับแนว demand zone นะครับอยู่ที่โซน 1,770 นะครับถึง 1,760 นะครับกรอบนี้นะฮะหากกราฟราคาทองคำย่อตัวลงมาและไม่สามารถ break out 1,760 ลงไปนะครับนะ แนวโน้มนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นถึง 1,929 ยูโรต่อออนเลยนะครับกรอบระยะกลางระยะยาวในกรอบ time frame day นะครับแต่ถ้าเป็นกรอบระยะสั้นนะครับระยะกลางนะฮะ ใกล้ลงมาหน่อยเนี่ยจะอยู่ที่โซน 1,000 นะครับ811 ยูโรต่อออนนะครับก็จะเป็นกรอบการปรับฐานขึ้นของตัวกราฟราคาทองคำในแต่ละช่วงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อมีค่อนข้างสูงนะครับจากปัจจัยนะฮะเรื่องของ เงินเฟ้อนะครับเรื่องของการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อกราฟทองคำนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับข่าวที่จะส่งผลกระทบต่อนะครับกราฟราคาทองคำเนี่ยนะฮะในฝั่งของตัวปัจจัยข่าวนะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับติดตามกันสักนิดนึงนะครับจากตารางปฏิทิน investing.com นะครับ สำหรับปัจจัยข่าวนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อกราฟเนี่ยนะครับก็จะมี เรื่องของตัวเลขนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้มี PMI ช่วง 4 ทุ่มตรงนะครับซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับพรุ่งนี้เนี่ยหลักๆในฝั่งของดอลลาร์นะครับดอลลาร์จะมี การประกาศนะครับตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันนะครับนะแล้วก็ผลิตภาพนอกภาคการเกษตร 2 ทุ่มครึ่งนะครับพรุ่งนี้หลักๆนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะ 30 ปีจาก MBA นะครับแต่ว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ยนะครับหลักๆก็จะอยู่ที่ช่วง 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับส่วนตอนนี้ทองคำนะครับเราก็โฟกัสนะครับเทรด เก็งกำไรตามกรอบนะครับซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับได้ไม้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราวางแผนพิจารณา take กำไรนะครับกรอบแรกกันก่อนนะครับที่ 1,785 นะครับถ้า break out 1785 ได้นะครับค่อย follow buy ขึ้นต่อ หรือถ้าเพื่อนๆพอใจกำไรก็สามารถเลื่อน SL กันกำไรเอาไว้ได้นะครับในเรื่องของการเทรดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ย่อตัวลงมานะครับใครยังไม่มีไม้นะครับโซนที่เราจะวาง buy เนี่ยนะครับก็จะมีโซน 1770 นะครับ 1775 นะครับ 1780 follow buy ขึ้นไปนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับกราฟทองย่อตัวลงมานะครับสำหรับมุมมองเรื่องของการเทรดตามกรอบเนี่ยนะครับมองว่าตัวกราฟราคามีโอกาสสวิงขึ้นไป test นะครับบริเวณแนว high เดิมในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับค่อนข้างสูงนะครับนะก็คือบริเวณ 1,809 1,810 หลังย่อ test แนว demand ด้านล่างนะครับนะก็ ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองคำซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงย่อตัวของเขานะครับนะกรอบหลักที่จะใช้ในการ take กำไรสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นกรอบ 1809 ถึง 1811 ก่อนนะครับนะฮะใครสามารถที่จะถือได้นะครับ lot size ไม่ใหญ่ก็กินระยะเอาได้นะครับนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่ไม่ได้ใช้หลอดใหญ่ แต่ถ้าใช้หลอดใหญ่ก็นะครับอาจจะเข้าซื้อบริเวณ 1765 ถึง 1770 นะครับโซนนี้จะปลอดภัยหน่อยนะครับสำหรับคนที่เป็นสายนะครับยิง sniper trade อะไรเงี้ยนะครับนะก็รอดูจังหวะในการเข้าเทรด 1765 ถึง 1770 นะครับแล้วก็ทำกำไรที่ 1785 ก่อนกรอบแรก ถ้ายืน 85 ได้ follow buy ต่อที่กำไร 1810 1811 นะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองในเรื่องของการเทรดทองคำแล้วถ้ามันเบรกลงล่ะเบรกตรงไหนถึงจะถือว่าเราจะวางแผน follow sell ได้ สำหรับกราฟทองคำเนี่ยจะต้องเบรกหลุด 1760 ลงมาก่อนนะครับผมนะถึงจะเริ่มวางไม้ sell นะครับ 1760 นะครับนะ นะครับแต่ถ้า 6570 เนี่ยก็ follow buy ขึ้นไปก่อนแล้วก็ทำกำไรตามกรอบนะครับหรือว่าคุณอาจจะตั้งตัดขาดทุนที่ 1760 ก็ได้นะครับในเรื่องของการวางแผนเทรดต้องบอกว่าเทรดซับนี้นะครับเราจะใช้สำหรับสัปดาห์นี้เป็นหลักนะครับในเรื่องของการวางแผนเทรดนะครับก็เน้นไปที่การย่อ buy จนกว่านะครับนะถ้าหากว่ายังยืนเหนือ 1760 ก็ follow buy เป็นหลักนะครับ break out ลงมาได้ก็วางแผน follow sell นะครับ take กำไรที่แนว 1745 46 นะครับแล้วก็ 1735 ด้านล่างนะครับในกรณีที่ ถ้าเกิดว่าทองคำเบรกหลุด 1760 นั่นนะครับก็อาจจะ follow sell ลงมาแล้วก็ทำกำไรตามกรอบนะครับประมาณนี้เลยนะฮะในเรื่องของการเทรดทองคำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคืนนี้นะฮะเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเน้นเทรดกำไรระยะสั้นก็สามารถเข้า 1770 1765 ได้นะครับตัดขาดทุน 1760 ที่กำไร 1785 แล้วก็ 1809 นะครับโอเคนะฮะนี่ก็จะเป็นมุมมองการเทรดที่ แชร์ให้กับนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับนะ นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับนะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังถืออยู่นะครับ รอแจ้งนะฮะอัปเดตนะครับผมในกลุ่ม LINE ด้วยนะครับนะเรื่องของการวางไม้ในการเทรดครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีแจ้งนะครับปิดกำไรในช่วงดึกนะครับนะถ้าเกิดว่ามีกำไรแล้วเนี่ยก็อาจจะให้กันหน้าทุนนะครับ แล้วก็ follow ต่อไปนะครับผมหลักๆก็เน้นถึงระยะกลางระยะยาวนะครับ 1785 1809 นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ